อนุสาวรีย์เขาค้อสมรภูมิรบ เมื่อพศสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
เออเขาไม่ให้มาพักนี่เหรอให้มาพักนี่เหรอ
นี่ลงไปข้างล่างมองเห็นบ้านคนเป็นตับๆเลย สูงมาก อนุสาวรีย์สัญลักษณ์ที่รบกันแย่งแผ่นดินกัน ฆ่ากันเพราะแผ่นดิน แผ่นดินพูดได้จะว่าสูแย่งกันเข้าสูจะเป็นดินไว้ ก็เป็นดินตั้งหลายคนนี่วันที่ ยี่สิบเก้ามีนาหกสี่ มาเซเวดู สมรภูมิรบเขาค้อเพื่อจะมาอาบุญส่งให้ดวงวิญญาณผู้กล้าทั้งหลายที่พิทักษ์แผ่นดินไว้ให้พวกเราได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เดี๋ยวจะไปนำทีมรบมา เดี๋ยวจะไปนำทีมรบมานะคะ สะแปดเหลี่ยมแปดมุม สะแปดเหลี่ยมแปดมุม
มันไม่มีที่พักบน
นอนกลางแจ้งได้ ปูเลยเจ็บ
หืม
บ่ต้องแขวน
ตรงนี้ก็เหมาะเลยล่ะ
เหมาะเนอะเราก็บอก
ถ้ามาอาจจะมีที่พักได้
พอเดียวดาย
ไม่ได้เลยไปทางนู้นสักที ในฐานนั้นน่ะ ข้างในนั่นนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่เหมือนอันโน้นเนาะอันนี้ยังไม่ใสหน่อย
ปูด้วย
เลยเลยติดต้นไม้ไงอันนั้นมันติดต้นไม้
แผ่นยาง อู้ยางสนาเลยลูก
หนาเจ้าค่ะ
หนาพยางหนามาก
ต้องสั่งทำพิเศษจากบริษัท
หนามาก
มันเหมือนจะตายแล้วแต่มันกลับงามเนาะเออแปลก
ดูดูหมากเป้งนี่มะมะพร้าวโคก
โอ้
ขุดมาจากป่า
แม่มาถ่ายนี่นี่
เห็นแล้ว
โบแม่นลูกเป็นนั่นที่คุณแม่
หมากเป้งอ่ะมะพร้าวโคกอ่ะที่เขาไปเก็บมาจากป่านะ
โอ้ลูกเข้าใจว่าเป็นต้นอินทผลัม
ไม่ไม่ใช่อินทผลัม อยู่นี่ที่ฐานภูเขาค้อ ที่จุดอนุสรณ์สถานค่ะ ต้นมะพร้าวโคก ดูแซงมะพร้าวโคกเลย ดูลูกมันสิเป็นมะพร้าวเลยนะ
เออเหมือนมะพร้าวอย่างคุณแม่ว่าเลย
เสียดายหน่อยมันว่าใหญ่ มะพร้าวโคก
เออแต่ต้นมันก็เหมือนอินทผลัมนะ
นี่ดูซะใครไม่เคยเห็นมะพร้าวโคก
เขามาปลูก
ภาษาอีสานเขาเรียกต้นเป้งไปขุดในป่าแล้วก็ฟันส่วนนี้เอายอดไปแกงกินเหมือน
อ๋อ
เหมือนยอดมะพร้าวเลยแหละ
เหมือนยอดหวายยอดอะไร
ไม่เหมือนยอดมะพร้าวหวานๆแต่ยอดไม่ใหญ่ปานนั้น
อุ้ยหนามอ่ะ
นี่ จันมะพร้าวโคกนะ แซงมะพร้าวโคก
โอ้นึกว่ามีสัตว์
งั้นเธอก็ตัดไม้มาเองดิ
โอ้ยมันบ่ได้หรอก
รถก็สั้นๆ ดูเนี่ยตรงนี้เขตเบิร์มเก่าๆ
เชือก กิ้วเชือกยาวได้ไหมกิ้วเชือกยาวเชือกที่เพิ่น
ฐาน ที่เขาฆ่ากันตายเพื่อ
คือฮับ
รักษาแผ่นดินเนี่ยมองไปข้างล่างเห็น
มันก็อาย
เป็นพวงเนี่ย
ไหม อำเภอเขาค้อเห็นบ้านเรือน
ตั้งได้ครับ
แม่ให้เชือกอันเดียว
คน
ฮะ
เชือกยาววันนั้นแม่ให้ที
นู่น เต็มเลยจุดชม
กับ
แขวนด้วย
วิว
คนละคนครับคุณแม่ทางงาน
กันนะ แม่
เชือกยาวมากมันถ่วงมันกดมันจะหย่อน
โอ้จะจะทำกดพวงไง
โอ้ยมันบ่ยากหรอก
เอาไม้ค้ำตรงกลาง
มีบุคลากรอยู่นี่คุณแม่ไม่ก็บ่ได้ยา
เจ้าค่ะ
เอาไม้ค้ำตรงกลาง
กว่าแต่ว่าเอานี้
งาไม้ค้ำตรงกลาง
ได้
ไม้อยู่ข้างล่างนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เอาบ้านพี่เขามา
เดี๋ยว จัดการให้คุณแม่ มีบุคลากรอยู่นี่แล้ว
เออเอิญให้เขามา จากหันจากเพศให้เขาได้บุญ
นะลูกอีขออนุญาตคุณแม่นะ
เอาพวกอันนังหมวยนังเหมยนะ
อันนั้นนะเพื่อเขาอีมาทีมข้าวนำคุณแม่ข้ากลับเนี่ยลูกอี อันผ่าแวะให้เขากลับเลย
อันนี้คุณแม่ถ่าย ที่ฐานกรุงเทพบนอนุสาวรีย์เขาค้อนะเจ้าค่ะ ก็ มองจากข้างบน
เห็นวิวทิวทัศน์ไอ้พวกนี้ยังมาสูงเต็มอยู่พุ่นน่ะโอ้กังหันพุ่นน่ะ
เดี๋ยวนะครับ
กังหันนี่ยังอ่ะ
อะไร
พุ่น
จุดนู้นเป็นกังหันลมเจ้าค่ะมองไม่เห็น
กังหัน กังหันลมที่เขาผลิตไฟฟ้าครับคุณแม่
โอ้
พลังงานไฟฟ้าเกิดจากกังหันลม
ใกล้ขนาดเลย
ไปขึ้นไปทางเพชรดำครับ หมู่บ้านเพชรดำหมู่บ้านรีสอร์
อืม
ไว้โอกาสหน้า
นี่ทหารเสียชีวิตตรงนี้
ไทย ไทยให้เขาเบิ่ง
เยอะพอๆกับผู้ร่มเกล้า
คันเขาเห็นหลายๆเขาก็อาจจะยักมา คันผู้ใดเห็นคลิปนี้บ่ได้มานี้เสียใจจังเด้อหนึ่งบ่ได้บุญ
ค่ะ
สองบ่ได้มาเห็นสภาพความงามสามบ่ได้บรรยากาศ เย็นสบาย
สาธุ
โอ้ยบ่เห็นจักหน่อยล่ะ
อ้าว
สอนที่เขาสลักชื่อผู้เสียชีวิตเพื่อกู้แผ่นดินเดี๋ยวจะเดินเข้าไปอ่านชื่อนะคะ นี่ที่เขาค้อที่คุณแม่จะมาในทีมหน้านี่ค่ะไวๆนี่ไม่กี่วันนี้นะคะ
ชวนยายก้อยกับยายบอลนี่อัน
อ่า
เอาเอาเอา
ตันยูรู้คุณเพิ่นก็ตอนมาเอาบุญส่งให้เพิ่นนั่นละเพิ่นจะดีใจหลายเด้อเนี่ย เพิ่นไปตามอยู่ดอยแล้วเมื่อคืนแม่ไปเป็นอันอยู่เลยสวีสวายไปเบิด จะเอาบุญมาให้แล้วนะคะไวๆนี่ค่ะสองสามวันนี้ค่ะ เตรียมรับบุญเด้อทหารกล้าทั้งหลายนะคะ นี่เบิร์มเพิ่นเนี่ยบังเกอร์เพิ่น สมัยเขายังมาในมาสร้างแบบเจริญเนี่ยก็คงเป็นป่าห้อมล้อมไปเบิดแหละเนี่ยรู้ป่าเอานี่ข้างหน้านี่
ต้นอะไรก็ไม่ต้นปาล์ม
ไม่ใช่ต้นมะพร้าวต้นปาล์ม เขายังพิงพิงเองแอบอยู่น้ำกันเลยไม้คนละเผ่าพันธุ์เธอดูซะ และคนเฮาสามยี่ห้อเลยอยู่น้ำกันนั่นต้นไฮกับต้นกาฝากใบใหญ่ กับต้นปาล์มหรืออะไรล่ะและคนน่ะมีสติปัญญาอยู่น้ำกันไม่ได้ทะเลาะกันปันอะไรหอหมอสระอา อายต้นไม้ด้วยนี่สามชนิดเลยอยู่น้ำกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขพักพึ่งพิงอิงแอบซึ่งกันและกัน เห็นไหมคะเห็นไหม ดูเอาซะดูเอาซะ และคนอยู่ร่วมกันมาได้ทะเลาะกัน อายต้นไม้
ได้หินอย่างนี้ไปปูก็ดีเนาะ